ของน้องก็คือหาเขา สถานะเดิมๆสองเฮา มันเปลี่ยนไปแล้วตั้งโดน อดีตหักสองเฮา มันกายย้ำบ่ในทุกเหตุผล มีเขาเป็นแฟนทั้งคนให้อดสาวความเก่าบ่เว้าดอก แฟนสิมาพอ เศร้าเนาะ พอสันนี่แหละ ให้เฝ้ากลับไปเคลียร์กันซาแค่ผงเข้าตาคงบ่ยากดอก สายโทรเบอร์อ้าย ถ้าน้องแพ้ไปนอนมันนี่ไอ้สิเครียดบักคัก เลย ทางโอ้ อย่าผิด กันเด้อ แนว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  ถ้าน้องแพรหายไปไอ้จะเครียดมากๆเลยนะ กูคือเมาเมียมันเดี๋ยวละปฏิหันนี่ เอ้ยอีกว่าโดนหรอกอีกว่าโดนอีกว่าโดนเฉียนไส้ของคือตีสามเขาต้องจวด จวด สวัสดีพี่น้องทางแอปสีแดงนะครับ เบิ่งจังฟังฟ้า กำไฟ ทางอีสาน คิดหัวตาหวานแฟนอายผู้อยู่บ้านนา ป่านนี้เจ้า คงสินั่งน้องน้ำตา ยามมือได้ฟ้า ห่วงหวนอยู่ทางบน แนมฝนหำย้อยแดดอ่อยอ่อยมายามเมื่อเล็กมา น้องคำแพงคือสิกลุ่มใจสับสน ถ้าก็ลา ทายอีกว่าโดน จะกลับมาหาหน้ามนอย่ามองมนเลยหัวใจ ไอ้นี่คือหอดเจ้า คือนางนี่คือหอดพี่มา บ่บ่อยากจากไกลนี่ น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนไป มาทำงานจ้างเก็บเงินไปสู่ขอสามไว้ มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบาง นั่งเบิ่งแต่ฟ้า ที่ฟ้าเงา เรียงรายมา น้ำตาไอไหล ส่วนหัวใจนั้นอยู่กับนาง ย่านแต่เจ้านั่นเป็นไปเป็นลายต่าง อายเอิ้นสั่งนางมากับฟ้าอย่าลืมอายเด้อเอ้า นั่งเบิ่งแต่ฟ้าที่ฟ้าเงา เรียงรายมากน้ำตาอายไหลส่วนหัวใจนั้นอยู่กับนาง ย่านแต่เจ้านั่นเป็นไฟเป็นลายต่าง อายเอิ้นสั่งนางมากับฟ้าอย่าลืมอายเด้อมา สอหัวสอหัว มีคนตีกันมีคนตีกัน เอาใจคนอายุสามสิบที่ยังไม่หลับไม่นอนครับ ภาษาอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบปิบ น้องอายุแปดสิบ สามสิบทำไมยังสวย ตั้งแต่ยังคือคือต่างน้องเอ๋ยมามันว่าเมื่อตอนเราเรียบ โชว์แม่แก้มสองหยิบสามสิบดูสิยังสวย โชว์ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังเจ้าเจ้าจะจะได้ไปโอ้ โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ โชว์แม่แก้มสองหยิบ สามสิบดูสิยังสวย ง่ายยังสุดเส้นชุก สวัสดีพี่ไลออนครับ โชคใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังเจ้าเจ้าเสียจนนาที โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ เออโชคแม่แก้มสองหยิบ สามสิบทำไมไม่นอน ไอ้ไลออนไอ้คือไอดอลของผมผมกำลังฟิตหุ่นตามไอ้อยู่ แขนผมเริ่มแย่กว่าขวดน้ำแล้วตอนนี้ สวัสดีพี่ไลออนครับนักมวยดวงใจของผมครับมีแค่คนเดียวเท่านั้นคือพี่ไลออนครับ กล้ามใหญ่เจ้าก็ได้ใจข่อยละพี่ ให้เจ้าชนะทุกไฟได้เด้อ คนนี้ยังมาเป็นตาสั่งเอาหางเงประทับใจหลายริมที่ปากบางบางพูดเร่ว่ากี่คนแล้วนางอย่าเดินลงเมียวเดินทางมาแล้ว ใจดึงเพื่อนดึงใจก็จดจ่อลับลับหล่อหล่อพอวุ่นไอเอาสิไอ ผมสิแต่งเพลงให้ไอ้เพราะว่าไอ้คือไอดอลของผมเลย ไอ้บัวขาวยังไม่มาไหนดิแต่ว่าไอ้ไลออนเนี่ย คือที่หนึ่งในดวงใจว่า ผมผมกับเขาฟิตเนสแล้วไอ้ผมเห็นกล้ามไอ้ แบบว่าเชี่ย นี่แหละ คือนักสู้ ผมสิแต่งเพลงให้ไอ้ ผมบอกน้ำจักบาท เฮ็ดดนตรีไทยเอ็มวีผมสิแต่งเพลงให้ไอ้ พี่ไลออนคนเดียวเท่านั้น ห้าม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  กูมักเล่าอีหลี เจ้าต้องเอาอีหลีอย่าให้เลิกพี่อ้ายยังมีลูกอ่อน อย่าบ่เล่นต้องเป็นที่แน่นอนตกลงกันก่อนจังสิทอนสมอย่านบักเบนมันเป็นกำพร้า ใหญ่ ยังพอ ตกลงไหมเงื่อนไขที่อ้ายขอแม่นวลละออได้บอกขอถามก่อนนอนฝันพ่ออีหลีบ่คือคำว่าไอ้เมาแล้ว กูบ่ลองแล้ว กูบ่ลองแล้วดนตรีตัวข่อยพี่น้องดนตรีตัวข่อย ไอ้เลวัน ข่อยมักไอ้นี่คือ ในประเทศไทยนี่ข่อยยกให้เจ้าเป็นเดอะฮักเมืองไทยเลยดิข่อยสิแต่งเพลงให้เจ้า มักเจ้าหลายข่อยมักเจ้าอีหลี ข่อยเบิ่งเจ้าตียามใดนี่คือจังข่อยเบิ่งหนังอเวนเจอร์นี่ล่ะโอ้กามเจ้าได้การครับ นี่คือหุ่นเด้ไอ้นี่คือหุ่นที่ข่อยใฝ่ฝันเลยเด้หุ่นคือเจ้าอ่ะ ข่อยยังอีกไก่อยู่เพราะว่าข่อยค่าสแต็กเหล้าอยู่เหล้าขาวข่อยเบิดประมาณสองขวดแล้วเด้อ ข่อยสิแต่งเพลงให้เจ้าข่อยสิเฮ็ดดนตรีให้เจ้าข่อยสิเฮ็ดซุแนวเลย ข่อยมักเจ้าไอ้เลย ไอ้เลออน คือเบิดจกโลกฟ้านี่เอาขนาดไอ้บัวขาวนี่เอาเป็นแซมแซมยังก็แซมแซมเควันบ่ โลกก็เก่งอยู่เด้ไอ้บัวขาวนี่โคตรเก่งเลยในดวงใจผู้หนึ่งแต่ว่าเจ้านี่ตอนแรกข่อยให้ไอ้บัวขาวนี่เป็นหนึ่งในดวงใจแต่ว่าพ่อข่อยมาเห็นหุ่นเจ้าลูกพี่ ข่อยยกให้เจ้าเป็นที่ในดวงใจข่อยเลยตอนนี้ลูกพี่ข่อยบ่ได้ตัวคันข่อยตัวไอ้รถเหยียบข้อข่อยเลยเหมือนกัน ข่อยมักเจ้าอีหลี มักแบบป๊าดว่ะ ประเทศไทยแม่งบ่มีนักมวยหุ่นนี่นะกูเห็นผู้เดียวนะสะดอก ข่อยกล้าบอกเลยว่าเจ้าคือหนึ่งในดวงใจข่อยได้ตอนนี้ข่อยตอนนี้ข่อยกำลังเขียนสคริปต์โอ้บ่แม่นข่อยกำลังส่งเอกสารส่งเอกสารไปในหัวสมองข่อยว่า ให้เอาไอ้ไลออนขึ้นแท่นบัวขาวเด้อแท่นหัวหน้าบัวขาวเด้อเพราะว่าไอ้ไลออนนี่แม่งหุ่น หุ่นเจ้าเด็กกันนี่เลย ข่อย ข่อยเศร้าออกกำลังกายมาประมาณเกือบปีแล้วเด้แต่ว่าข่อยเห็นหุ่นเจ้าปุ๊บเป็นว่า ข่อยกลับไปมาข่อยกลับไปตอนนี้แขนข่อยใหญ่กว่าขวดน้ำแล้วลูกพี่ ตอนนี้ข่อยกำลังนำคนเจ้าเจ้าจะฝ่าถิ่มข่อยได้อายเด้อเจ้าจะฝ่าใหญ่กว่าข่อยเด้อข่อยเครียดเด้อเจ้าเจ้าจะใหญ่กว่าข่อย ข่อยมักเจ้าอีหลีลูกพี่ข่อยบ่ได้ตั้งตัวเด้อข่อยบ่ได้ตัวเด้อข่อยมักเจ้าคัก เป็นได้ล่ะ มักอีหลีเลยไอ้ไลออนเดอะฮักเมืองไทยเนี่ยสุดยอดว่าถูกไป สวัสดีพี่จุ๋มครับ สวัสดีพี่ดอกไม้ด้วยข่อยมูดจากซื้อเจ้า
จะให้ไอ้ยกเถอะไอ้สินหักแต่ว่าก็โอนมาไอ้ก็ยกคือเก่าอ่ะ ไอ้มันระดับ ไม่เป็นข้อทองแดงข้อไทเทเนียม
มันแฟน เขาแล้ว หมดแววที่หักเขาจะหวนพบคนคู่ควรเจ้ารีบทิ้งใจอาย หักบ่เคยลืมเงาเงาซึมซึมโนใจ ไรวาสนาหักเจ้าเท่าฟ้ายังพายวันที่เจ้าเดินจากไปหัวใจอายทรมาน
ไป
สองเฮานั่นยังหักยังเพียงใจอายยังเจอโทรหาสุมือไม่ยังเบาสู่ฟังจากกูบังก็ค่อยส่งแรงใจเธอไปใส่เพก็ค่อยเป็นเพื่อนจากไปเดือนจนมาถึงวันไทยมันได้เจ็บไปตายปะเธอบอกกับพี่ว่าจบกันตอนนี้สะเดืออายหากเฮา ทำได้ลง คนใจร้ายโค
ข้อข่อยนี่ให้ก็เล็กเลยข้อข่อยนี่มันเผ็ด
เจ็บอิลีการทำหน้าที่ผัวเก่า พวกอื่นได้แค่ผู้สาวให้เขาเรียกเธอว่าแฟน
สวัสดีพี่น้อง TikTok เจ็ดร้อยยี่สิบคนครับ
กลืนความแค้นที่เจ็บและแสนบ่โทษเจ้าดอกอุ่นถือว่าบุญไอ้หน่อยบ่พอได้ความทางเจ็บปวดร่างอายสิคอยทำใจเธอสดใสสิซอยยินดีด้วยไปได้สวยขอให้รวยสุขล้นกับคนนั้นทุกอย่างส่วนอดีตห่างๆเธออายอย่าเกิดน้ำมา ขอจดจำแต่สิ่งดีๆว่าวันเดือนปีที่เคยร่วมกันใช้ใจเป็นแฟนเขาเด้อผู้สาวอาย
ทุกความคิดอาการและเป็นพลังเนาะ
สายตาละอะไรยังซ้ำจับ ก็จะไม่จะไปก็จะไปก็ก็เลยขึ้นมาจบ ไอ้เคยหวังเป็นแฟนแต่เกเดี๋ยวนี้ผู้ไม่ก็ ว่าไม่ยังมาหลบเลื่อนเจ้าได้ผู้สาวในใจยังเป็นน้อง ผู้สาวในใจ ยังเป็นเฮอน้อง
เดี๋ยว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  ไป กอมนอนแล้วครับเอากอมไปบานแล้ว
ลืมใจจังมาเจอไม่ห่างก็ยังเต็มตาหลอดนั้นอายุเอาไว้ละเกินสาวสองหน้าตาละทะละทะละก็ละเทละแถมมีสันนี่เป็นกองช่องเดิมที่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิมก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันมาจำฉันนั้นจะพิมพ์ใจมองใดก็ดูอวบอัน คุณพระกลพันแหลกลานนาไฟนาฟันพัวพันลายดีไปห้างมหาเสน่ห์เจ้าก็สาวนักเรียนหมอไปห้างจังเจ้าเจ้าก็สาวนักเรียนเอาหนึ่งสองมาโอ้นออายคือต่อชอจันสาวแม่ห้างของพี่จุ่มครับยังเคยเคยมีแฟนก็ตามมันธรรมดานั่นเกินแล้วนางนั่นเอ่ยเคยแป้วเคยพรก็พอว่าก็เป็นตะคาคักให้ห้ามใจไว้กับบ่ฟังในน้องเอ่ยอายมันเสยแม่ห้างคนไทย สบายใจได้เคียงได้ไกลได้พูดได้คุยเป้าสวยขอบคุณดอกกุหลาบห้าร้อยดอกจากพี่จุ๋มครับ ก็บ่ได้ห่างคือกระทอต้องการจะคงมากพอกับพี่ดีหนอก็เลยนิยมนิยมนิยมพี่แสนนิยมอยากแลอยากนุ่มอยากลองอยากจอมเป็นผู้สร้างสมไปห้างสาตาคมเป็นหนึ่งในล้านสลับแก้วตาถึงมีราคีผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอยากเอามา อำเอ้ยโอ้สาวแม่ห้างนางมีดำพี่ดีอีลีเดอร์สมประการนั้นพี่มัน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 เงินต้องการบ่เงินหนึ่งหยอ